ครับสวัสดีครับผมมนตรีแก้วดวงผู้อำนวยการสถานีวิจัยลำตะคองสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเรียกสั้นๆว่าววครับ จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าอาคารเฉลิมพระเกียรติเรือนกระจกหลังที่2นะครับ สำหรับเรือนกระจกหลังนี้นะครับเรารวบรวมพันไม้ชนิดต่างๆนะครับจัดแสดงนะครับไว้สำหรับให้กับ นักเรียนนะครับประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมศึกษานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากพันธุ์พืชนะครับ ไม้เฉพาะถิ่นที่สามารถพบได้ในเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับก็เราได้รวบรวมเอาไว้นะครับรวมไปถึงนะครับ พันไม้อื่นๆนะครับที่เราได้จัดแสดงนะครับเพื่อที่จะให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาศึกษาหาความรู้นะครับก็จะเป็นสถานที่หนึ่งสำหรับเปิดให้บริการนะครับสำหรับเข้ามาเยี่ยมชมครับ
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี 2569 นี้นะครับ ทางววนะครับ ก็ ขอขอบคุณผู้ติดตาม เว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผลงานของววมาตลอด 1 ขวบปี แล้วก็จะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตาม เว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ต่อไป แล้วก็รับรองนะครับผลงานดีๆของววเราจะมานำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ ก็ขอติดตามเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ